โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Stuart ปรับใหม่ damage เกือบ 50% โคตรแรง เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง hybridx นะครับอันนี้ก็เป็นโจ๊กเกอร์ patch ใหม่นะครับที่เพิ่งปรับมาในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็อีกดาวเดียวเราก็จะขึ้น Supreme แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันว่าโจ๊กเกอร์ใน patch ใหม่นะครับมันจะเก่งกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนและต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เอกติดโจ๊กเกอร์มากๆนะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าถึงตัวมันจะไม่สุดแต่มันสามารถรับเลนได้เก่งพอสมควรนะครับแต่มันอาจจะกากกว่าแวนในช่วงเลเวล 1-4 นิดนึงนะครับต้องยกให้แวนใน patch นี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันดีกว่าผมก็ยืนเลนเจอกับยอนด้วยนะครับเราก็จะห้าวไปเลยนะพยายามยิงให้ครบ stack เพราะเราจะยิงจรวดแบบไม่ต้องมีแอนิเมชันนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็จะยิงได้อีกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนศัตรูหรือว่าเราโจมตีใส่ creep นะครับมันจะลด cooldown level 1นั่นเองนะแล้วก็ในการปรับโจ๊กเกอร์มาใน patch นี้นะครับจรวดมันจะแรงขึ้นนะผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอันนี้เราก็ได้ first blood แวนไปแบบหล่อๆนะครับอยู่ๆมันก็มาตีกับผมเฉยเลย ห้าวจัดอะบอกก่อนเพนขึ้นมาจบบนครับอันนี้เราได้ทั้ง buff แดงได้ทั้งตัวเล็กด้วยเพนน่าจะยังไม่4ฮะแต่เราก็ใกล้ตาย โอ้โหโดน Feel the Sun เกือบตายเวลาเราใช้ skill 1นะครับจรวดยิงโดนศัตรูนะครับเราก็จะได้ stack มาด้วยกันถึง2เลยนะ อันนี้ใครที่เพิ่งหัดเล่นโจ๊กเกอร์นะครับก็ต้องควรรู้นะว่า stack ของมันนะครับเวลาเก็บก็ยิงธรรมดานะครับจะได้1 stack ยิงจรวดนะครับเราจะได้2 stack ถ้าเกิดว่าเราแปะ ulti เราจะได้3 stack นั่นเองนะครับเราพยายามเล่นให้ครบ4 stack นะครับเพื่อที่จะทำให้เข้าสู่โหมดนะครับผมและเราจะ ยิงจรวดโดยที่ไม่เสียแอนิเมชันนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ ยืนเลนไปครับก็ไม่มีอะไร เคลียร์ creep ปกติครับทีมเขามีวิเลสด้วยเกมนี้น่ากลัวอยู่นะตัวเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าตัวเราอะเกลียดเวทมาก มันเอาเพนมาแก้ผมเลยนะเกมนี้เปิดมังกรน่าจะได้อยู่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอุ๊มันโถมมาแล้ววะชิปหายละ เล่นก่อนดีกว่าจังหวะนี้เลเวล4อ่ะเดี๋ยวรอแปะครับตัวแหลมมาวิเลสเวนอมมาแล้วด้วยแปะวิเลสก่อนละกันแต่เพนโดดมาโอ้โหตายเลยโอ้โหแล้วเพื่อนตายหมดด้วยเสียมังกร อ๋อไม่เสียมังกรครับได้มังกรแต่ว่าเราเสีย4คนครับ โคตรสวย มาครับเราดูจังหวะนี้ต่อครับยอนห้าวจัดยิงจรวดมาครับกด 2 วิ่งไล่กดแปะ ulti ต่อครับแล้วตามด้วย 1 แล้วก็ยิงจรวดอีกทีนึงครับแป๊บเดียวแค่นี้ก็ตายเลยครับวิธีการ combo ก็ง่ายๆเลยนะพยายามยิงธรรมดาให้ skill 1มารี cooldown ครับพอมารี cooldown เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ skill 1ต่อครับยิงรัวๆครับแบบนี้เลยครับและดูจังหวะนี้ครับเพน ยิงจรวดไปโดนจรวดล่องนภาแค่นั้นแหละครับผมลิเลียมาก็โดนจรวดล่องนภาอีกยิงไปต่อฮะโอ้โหตัวมันเล่นง่ายมากเลยนะผมชอบอย่างที่ผมบอกไว้ว่าโจ๊กเกอร์มันไม่สุดใน patch นี้นะครับแต่ก็มันสามารถเป็น DPS ได้เป็นตัว burst damage ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับในเลนของตัวเองนะมันไม่สุดทุกทางนะครับแต่มันยังเล่นได้อยู่นะครับผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งแต่แค่ไม่สุดแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เคลียร์ creep ปกติไปฟาร์มแบบปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะไปเล่นแวนอ้อมไปโอ้โหไอกระทิงมาก่อนเลย นี่ไงล่ะเจอจรวดน้องล่องนภาไงปรับใหม่นะเว้ยแรงนะเว้ยแรงนะเว้ยปรับใหม่นะเว้ย เจอจรวดล่องนภาไปไงนะยิงไม่โดนด้วยวิธีเช็คพุ่มง่ายๆเลยนะถ้าเกิดว่าเรายิงในพุ่มโดนเราจะได้2 stack ถ้าเกิดว่าเรายิงไม่โดนมันจะไม่ได้ stack นะครับอันนี้คือวิธีการเช็คพุ่มแบบง่ายๆของโจ๊กเกอร์เลยนะใน patch นี้นี่ครับดูแปะเนี่ยถ้ายิงโดนเราจะได้2 stack และถ้าเรายิงธรรมดาโดนคนนะครับมันก็จะได้ stack 1นั่นเองนะครับผมแล้วก็เวลาเราตี creep นะครับถ้าเราอยู่ในโหมดนี้นะครับเราก็จะทำให้ skill 1เราลด cooldown ด้วยนั่นเองนะแล้วจะมุดทำไมเอ้ายิงไม่โดนแม่งเอ้ย อุ้ยโอ้โหแล้วมันถ่ายจริงนี่ไงถ่ายเหรอแปะระเบิดไปเข้าสู่โหมดคลั่งแล้วผมก็ยิงยิงต่อยิงอีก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 ปังโอ้โหดูโคตรแรงขนาดกระทิงมันมีเกาะน่ะเอาต่อดิเอาต่อดิ ออยเก็บไปอย่างเท่ โคตรแรงอ่ะยิงแบบไม่มีเกาะกระทิงโดนไป1,000แล้วนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ broken เลยนะ แรงมากครับถือว่าปรับมาใหม่ดีเลยแล้วเพนมาเฮ้ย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 มาทำไมยิงยิงอีก ยิงอีกครับผมแล้วจะโดดล่องนภา ปิ้วอุ้ยไม่โดนถอยด่วนเลยตัวเราแพ้เพนนะแล้วก็แพ้คีล่าด้วยครับตัวเวทอะไรแบบเนี้ยเราต้องระวังนะตัวเราแพ้จริงนะถึงเพนมันจะโดน nerf มานะครับแต่ก็แม่งฟันแรงเหมือนเดิมอ่ะไอ้เหี้ยมัน damage มันลดไปแค่นิดนึงอะครับ แรงเหมือนเดิมต้องออกทอยนะครับเวลาเจอ เดี๋ยวพอเราได้ broken มาแล้วนะครับเกมนี้ผมจะขึ้นมาเป็นทารอนนะครับถ้าเราเจอตัวแท้งนะครับให้แนะนำออกทารอนนะครับอย่างเช่นแบบเจอตัวแท้งเยอะอะไรแบบเนี้ยก็ฟลอเรนติโนหยานหรือว่าเจอกระทิงหรือเทนอะไรแบบเนี้ยผมก็จะแนะนำเป็นทารอนนะครับส่วนถ้าเราเจอแท้งแค่ตัวเดียวนะครับนอกนั้นจะเป็นตัวแบบเปาะๆอย่างเช่นเจอเอเลนดอร์เจอนาคอสเจอด้วงป่าอะไรแบบเนี้ยผมก็จะออกเป็นโอมิอาร์มนะเพราะว่าโอมิอาร์มมันจะแรงกว่านั่นเองนะ มาครับมาดูต่อครับนี้เราก็ได้ kill ไปด้วยครับแต่ว่าเลนบนแม่งมากันเยอะเกินอะต้องปล่อยป้อมอะไม่ไหว รับไม่ไหวจริงมากันเยอะไปครับ เดี๋ยวได้ทารอนก่อนเราก็จะสบายนะ รีบมาเคลียร์ creep กลางครับ รอฟิกถ่ายไปเนี่ยฟิกถ่ายไปเนี่ยเอาไปเนี่ยพร้อมเล่นนะ
If only you had experienced the golden age of scientific research in Lothan City.
นี่ไงจรวดล่องนภาไม่โดนด้วย แลกเลนดีกว่า เก็บหมดแปะระเบิดปัง1,300มันก็ยิงจรวดล่องนภาไปยิงยิงอีกขอยิงขอยิงอีกปิ้วแล้วก็เรียบร้อยครับผมได้ไปแต่มันมากันเยอะมากเลย3ตัวกลางแต่ผมก็ยิงฟรีอยู่ไงเพนจะตายด้วยแต่ผมฟรีอยู่ยังไงยังไงจังหวะนี้หนีก่อนดีกว่าไม่เล่นแล้วเจอกันครับเดี๋ยวเพนมา skill 1มาต้องระวังนะครับมันตายได้นะถึงเลือดมันจะเหลือแค่หลอดเดียวนะครับแต่วิญญาณมันเนี่ยมันใบ้พอมันใบ้เสร็จเนี่ยคือเลือดเราครึ่งหลอดคือเราตายได้เลยนะและตอนนี้ผมได้ทารอนแล้วไงแปะระเบิดไปครับยิงแรงแน่นอนได้ทารอนแล้วปิ้วปิ้วปิ้วปับเรียบร้อยได้1 kill มาจังหวะนี้ยิงป้อมต่อครับแล้วก็มีจรวดล่องนภาไปอีก1ช็อตครับปิ้วโอ้โห เฉียวหูนะเมื่อกี้ถ้าโดนก็เกือบตายบอกเลยแรงจัดแล้วผมก็จะขึ้นมาเป็นเบลนะครับผมเพราะว่าเพนมันแรงมากเราแพ้เพนแค่ตัวเดียวนอกนั้น เพนลิเลีย2ตัวไม่ใช่ตัวเดียว เรามีทอยก็คือชนะเลยนะครับเกมเนี้ยวิเลสก็แค่ true damage เข้าแต่ว่าตีธรรมดาหรือว่าบันดี้คิดของเราไม่เข้านั่นเองนะเราจะโดนแค่ true damage เพราะตัวเรามันกันกายภาพนะครับ skill 2ของโจ๊กเกอร์ เพนอยู่เลนบนและอ้อยมาโฉบน่าจะได้นะสวยอย่างเงี้ยได้1ดีเลยครับ ดัสลีเกิดเลนล่างด้วยแต่เพื่อนเราเล่นเลนบนอ่ะก็รอไปก่อนก็ได้ครับจะหลวดล่องนภาแล้วดูดิมันเอาจริงอะนะ แปะระเบิดไปครับจังหวะนี้โอ้โหเยอะจัดโอ้โหขอแลกตัวได้ปะขอแลกตัวโอ้โห เยอะจัดครับเห็นปะคือโดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับ มันโดนปรับมาจริงป่าวะเพนอะเจมครับ รบกวนดูดีๆนะครับมันปรับจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย แรงแบบแรงเวอร์อะโอ้โหเพื่อนตายด้วยสวยจัดดูดิไอ้เหี้ยใครเอาลงมาเนี่ยโอเคฉีสวยอยู่โคตรแรงมันโดนปรับจริงป่าวะเฮ้ยแรงเกินจานไอ้เพนน่ะมันเข้าไป8ตัวแล้วอะเงินมันเท่าผมอะแต่มันแรงชิบหายเลยอะไอ้เหี้ยลูกหลักปะเนี่ย โอ้โหเลนกลางเยอะจัดรอก่อนรอก่อนกำลังไป มาแล้วมาแล้วใส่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 ผมมากระทิงก่อนเลยไประเบิดไปแป้งนี่ไงจรวดล่องนภาได้กุชิเบลมาแล้วครับผมต่อไปเราจะออกมาเป็นเฟเดทูเลยนะครับแล้วก็ให้ขึ้นทอยทีหลังนะ ปิดเลนล่างได้ตัวเดียวเล่นได้เล่นได้เล่นได้ ยิงไปก่อน1 stack 2 stack โอ้โหโดนเกี่ยวมา3 แตก4แตกแล้วก็ยิงปิ้วปิ้วปิ้วยิงรัวจัด skill 1รีอีกแล้วเห็นปะคือมันตัวมันเล่นง่ายนะผมบอกเลยถึงตัวมันจะไม่สุดอะแต่ตัวมันเก่งนะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะใครที่แบบมีอคติโจ๊กเกอร์ก็ ต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนความคิดแล้วแล้วลองหันมาเล่นดูนะตัวมันเก่งครับตัวมันเก่ง buff ฟ้าไม่น่ามีใครมาเอาเพราะเพนอยู่เลนบนบน2ด้วยเรื่อยๆอยู่เลนล่างน่าจะฟรีอยู่ครับเงินเราเงิน1ด้วยดิโคตรรวยเกมนี้ใครจะไหววะถ้าเรามีทอยเร็วก็คือแบบชนะเลยเนี่ย ชนะแบบแป๊บเดียวอะเพนน่าจะตีไม่เข้าละ เจอใครก็แปะหมดอะ เจอใครก็แปะหมดอะแปะได้หมดอะ ถ้ามันมาแหลมๆยังไงครับ เก็บ stack ยิงไปฮะ ปิ้ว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 แปะระเบิดไปแล้วก็เรียบร้อยฟรีจัดปิ้ว ตายดิตายดิไม่ตายนี่ไงจรวดล่องนภายังไม่ตายหรอไอ้ชิ้นนี้ถึกจัดขนาดผมมีทารอนนั่นน่ะสองเจาะต้องมาแล้วว่ะช็อตเนี้ย สองเจาะผมต้องมาละแต่ก่อนสองเจาะขอดาบแดงก่อนนะถ้าเมื่อกี้เรามีดาบแดงเลยก็กระทิงก็น่าจะตายเร็วนะ ไอ้นี่มันจะมาโป๊กว่ะเล่นล่างเล่นได้เนี่ย อุ้ยเพนโดดมาทำไมวะน่ะหนีก่อนเชี่ย <laughs> อยู่แม่งโดดมาเฉยเลย โอเคสวยครับ ขโมยป่าไปสองตัวเอ้าเชี่ยไม่ตายด้วยอะไรวะน่ะ ยิงป้อมไปฟรีจัดฟรีจัด เคลียร์ creep อุ้ยกลางระวังเพื่อนยอนตายสวยอยู่ เลนล่างขึ้นได้เนี่ย เลนล่างมีเพนตัวเดียว ได้ปะวะลองขึ้นดูครับเผื่อได้ ยิงหวดหวดไปกระโดดไปปะล่ะโดดมาดิโดดมาดิกระทุงกระทิงก็ได้ตัวไหนก็ได้โดดมาเวลงวิเลสอะไรอย่างเงี้ยพุงเพนอะไรอย่างเงี้ย คือรอแปะระเบิดไงคือตอนนี้คือแบบเรารวยจัดอะ พร้อมเล่นอะ ใครก็ได้อะ แต่โยนกระทิงก็ดีนะกระทิงแม่งเหมือนปั๊ม damage อะยิงแบบกว่าจะตายตายยากจัดอะ นี่มันมาแล้วมันมาแล้วดิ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 เฮ้ยเฮ้ย มันจ้องจะเล่นคุณระวังไว้เอามังกรดีกว่าครับ มังกรแล้วก็ขึ้นได้ครับ เราเอา stack ก่อนครับเขาเรียกว่า buff มังกรนั่นเองนะ damage เราจะแรงขึ้นนะครับ เชี่ยแล้วมันจะโถมว่ะ กระทิงจะมาเนี่ยโดดใส่ไปเนี่ยกระทิงโดดใส่จริงว่ะโอ้โหโดนล้านด้วยแปะกระทิงไปยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆยิงไปฮะยิงไปฮะแม่งไม่เข้าเลยปะเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วมากันอย่างเยอะโอ้ฉีเอาหน่อยว่ะเพื่อน เชี่ยชิบหายแล้วถอยด่วนเลยถอยด่วนเลย มีคนโยนแน่นอนเอ้ยเพนโดดเพนโดดเอ้ยไถสวยนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาผมโอ้โหยิงรัวนี่ไงขอรัวติดระเบิดไปครับมาต่อเลยต่อเลยกระทิงไอกระทิงไอกระทิงมีดับแดงแล้วเว้ยมาดิวิเลสเอ้ยไม่มี skill 2โอ้โหแม่งไม่มี skill 2มา ได้ดาบแดงก็ขึ้นทอยต่อเลยเว้ย เรามาดูช็อตนี้กันดีกว่าครับทุกคน รอเพนอะระวังเพนเอาไว้ครับเสี่ยวเพนกระโดดจัดเลย แค่แบบเราระวังเพนไว้ก็พอตัวเดียวเลยครับตอนนี้ มีทอยก็สบายแต่ถ้าไม่มีทอยก็ลำบากหน่อย เรากันแค่กายภาพไม่ได้กันเวทเอาแล้วเล่นกลางเล่นด้วยว่ะซวยแล้วอ้อยเราตายฮะแล้วเหมือนว่ารอเลี้ยวจะตายตามด้วยป่ะน่ะ โอ้โหซวยแล้วว่ะโดนเสีย2เลยครับต้องถอยเนี่ยเอาเพนมาอย่างนี้ก็แปะระเบิดดิครับยิงรัวๆเรียบร้อยครับตายไป2ตัวครับสวยจัดกระทิงปั๊ม damage ปั๊ม damage ปั๊ม damage ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มอีกปั๊ม damage ปั๊ม damage โอ้ยเทนฟิกเลยเหรอโอ้โหเอาจัดปั๊มปั๊ม damage ยิงต่อ 1,700ยิงอีกยิงอีกแปะระเบิดแป้งเฮ้ยวิเลสเฮ้ยยิงอีกโอ้โหดีว่าโดนนิดเดียวไม่ได้คิดนี่ flicker โยกเป็นไงเป็นไงหลบมาแล้วก็เจอจรวดล่องนภา โคตรโหดโจ๊กเกอร์ผมบอกเลย oh my god ต้องบอกว่าเป็นตัว main เลยนะใน carry และ season เนี้ยผมเล่น carry มากกว่า offlane อีกตอนเนี้ยพอโจ๊กเกอร์เลยนะรู้ป่ะเล่นสนุกมาก patch เนี้ยจริงๆแล้วถ้ายิ่งมีแบบเขาเรียกว่าคนกันเรานะโหโคตรเอ้ยชิบหายแล้วเพนโดดติดระเบิดสวนไปนี่ไงนี่ยิงไปแปะโอ้มันก็เลงเหมือนเดิมป่ะวะ ทำไมมันเลงจังวะไอเพนเนี้ย มีทอยก็ไม่รอดนะผมพูดตรงจากใจว่ะแม่งโคตรแรงดูดิพวกมีทอยเดี๋ยวไว้ทอยมันเก๋ป่ะวะ โอ้ ย มันแรงเกินไปอะ GM ครับ nerf หน่อยด่วนๆเลย nerf อีก nerf แล้ว nerf อีกอะ คือถ้าแบบมันไม่มีเพหรือคีล่านะเว้ยในเกมเนี้ยไม่สิต้องบอกว่าถ้าเกม RoV อ่ะมันไม่มีเพหรือว่าคีล่านะ ผมว่าแบบไม่สุดๆอะโจ๊กเกอร์อะจริงๆโคตรอวยพุ่งตรง นี่ไงเจอตำรวจล่องละพาไป เดี๋ยวถ้าได้ Morning Star ก็สบายแล้วผมบอกเลยว่ากระทิงนี่โดนรัวๆปั๊ม damage รัวๆ เอ้ยแต่ใจเย็นเลยเพื่อน Dark จะเกิด10 วิ นี่ธาตุไฟนี่แพ้ได้เลยนะแม่ง Dark Slayer patch ใหม่แม่งโกงจัดอะ คือต่อให้คุณเลือดเยอะขนาดไหนอะสายฟ้าแม่ง true damage อะช็อตคุณเข้าหมดอะโอ้โหมาดิอย่างนี้ผมก็ยิงฟรีดิครับแปะระเบิดเพนไปยิงปิ้วปิ้วนี่ไงเก็บไปหนึ่งครับผมสวยครับวีเลต่อเลยวีเลต่อเลยยิงต่อครับผมมันเวนอมไปครับกระทิงปั๊ม damage ปั๊ม damage ต่อ flicker ยิงครับโดกได้1ได้2โอเคสวยครับได้4น่าจะจบเกมได้หรือเปล่าฮะแล้ววีเลอยู่ด้านซ้ายด้วยครับ เพื่อนเพื่อนไล่ไปเพื่อนไล่ไปเดี๋ยวเรากลางเอง ไล่ไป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 ไม่ต้องให้มันกลับชนะ GG แล้วเนี่ยน่าจะ GG แล้วนะสวยน่าจะ GG แล้วครับ ลองเปิดใจเล่นดูอันนี้คือแนะนำเลยนะโจ๊กเกอร์นะครับแผ่นนี้เอาไว้แก้ เล่นกับพวกแวนหรือว่าเอลสุหรือว่าไวโอก็ได้นะครับตัวมันชนะและยิ่งเจอไฮเตะนะคือชนะเลยอันนี้คือแนะนำเลยนะครับผมส่วนแวนเนี่ยวิธีการชนะมันเนี่ยเราต้องอย่าเสียนะครับผมเสียโซนในช่วงเลเวลก่อนเลเวล4นะพอโจ๊กเกอร์มาสู้กับแวนได้ในช่วงแค่เลเวล4นะครับส่วนเลเวล1-3เนี่ยยังสู้ยากอยู่นะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเกมนี้ก็ฆ่ายับนะฮะเดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่าว่า damage ของเอกจะเท่าไหร่นะครับในเกมนี้ก็ขึ้น Supreme ด้วยกดกับ Supporter นะครับ stream เกือบทุกวันนะครับ3 ทุ่มเป็นต้นไปใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเล่นกับน้องเอกนะฮะก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ดีกว่าว่าเป็นยังไง MVP ก็ต้องเป็นของผมแล้วปะ Supreme อย่างเท่ MVP ต้องเป็นของเอกละช็อตเนี้ย นี่ไงโอเคครับเป็น MVP เป็นของเรานะครับ Supreme ต้องเป็นของเราคืออะไรวะ เรียบร้อยครับ MVP เป็นของเรา damage เท่าไหร่ 200,000 เลยเหรอเชี่ย แล้ว damage ผมแบบมันเยอะจริงไงคือแบบมันของแท้ไงด้านขวาคือ 200,000 จานช็อตนี้ แล้วก็ skin นี้ถ้าใครรำคาญนะ จริงๆคือ เอา skin ธรรมดามาดีกว่าแม่งพูดเยอะชิบหาย skin เนี้ยลืมบอกเลยโอ้โห 44% ดูครับทุกคนโจ๊กเกอร์ปรับใหม่ โคตรเก่งนะครับอย่าไปอคติกับตัวมันครับคือตอนผม stream มามีคนบอกโอ้พี่โจ๊กเกอร์แม่งโคตรกากเลยอะครับกากมันกากตรงไหนวันนอนๆตัวมันเก่งมากเลยนะครับยังเล่นไม่เป็นนะเป้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเอกด้วยละกันนะครับผมยังไงวันนี้น้องเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม